โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Eat Fast Play Fast Channel อีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ Fast ก็จะมาทำการสรุปผลนะครับ 30 วันนะครับที่ Fast ได้เล่นลูกกลิ้งไป ก่อนที่ฟาสจะเริ่มทำการ Challenge กับตัวเองนะครับฟาสก็มีการถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอ before เก็บไว้ก่อนด้วยเพื่อที่จะให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็บอกได้เลยว่า ภาพที่ถ่ายมาทั้งหมดนะครับ ถ่ายในสถานที่ปิดทั้งหมดนะครับ ปิดม่านทุกบานนะครับ เปิดเฉพาะไฟห้องนะครับ แล้วก็ภาพก่อนกับหลังเนี่ยฟาสก็จะเปิดไฟดวงเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แล้วก็ไม่มีการแต่งภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยมันแม่นยำแล้วก็มันตรงแล้วก็เห็นภาพได้ชัดเจนมากที่สุดนะครับ มันจะได้ไม่มีการแบบมาถกเถียงกันที่หลังก็อันนี้เลยนะครับลูกกลิ้งที่ฟาสได้เล่นไปนะครับ ก็เป็นลูกกลิ้งสำหรับหน้าท้องนะครับ โดยการทำ challenge ของฟาสเนี่ยฟาสก็ทดลองนะครับเล่นลูกกลิ้งแบบนี้นะครับวันละ 100 ครั้งนะครับเป็นระยะเวลา 30 วันด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผลจะเป็นยังไงเรามาติดตามกันเลยฟาสต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ฟาสก็เป็นคนออกกำลังกายมาก่อนนะครับแต่ว่าฟาสเนี่ยก็หยุดออกกำลังกายไปเป็นระยะเวลาประมาณสัก 6 เดือนแล้วนะครับแล้วก็เลยจะกลับมาเนี่ยนะครับมาเล่นลูกกลิ้งใหม่นะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้จะเริ่มกลับมาทำ challenge เนี่ยนะครับเพราะว่าฟาสเนี่ยได้ไปเจอสินค้าตัวหนึ่งมาซึ่ง มันมีการศึกษานะครับบอกว่าสามารถลดไขมันได้แบบมีประสิทธิภาพฟาสก็เลยอยากจะทดลองกับตัวเองดูซึ่งเจ้าสินค้าตัวที่ฟาสพูดถึงนั้นนะครับมันคือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Ignite นะครับ Lite Powder นะครับเป็น XS นะครับยี่ห้อ Xs Ignite Lite Powder นะครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสารสกัดมาจากส้มสีเลือดนะครับหรือว่าเรียกกันว่า Molo Blood Orange นะครับในซองนะครับก็จะเป็นผงรสส้มนะครับซองเล็กๆนะครับซองหนึ่งก็เป็นซองเล็กๆประมาณนี้เองนะครับก็ฟาสกินวันละ1ซองนะครับจากการศึกษาก็ค้นพบว่า หลังจากทานเจ้าตัว Molo Blood Orange ไปเนี่ย3เดือนนะครับก็ ผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบเนี่ยมีน้ำหนักลดประมาณ3กิโลกว่าๆนะครับตัวฟาสก็เลยจะทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับควบคู่กับการเล่นลูกกลิ้งไปด้วยนะครับเพื่อจะดูนะครับว่า ตัวฟาสเองเนี่ยตอบสนองนะครับดีขนาดไหนนะครับกับเจ้าอาหารเสริมตัวนี้ก็เพื่อไม่ให้มันเกิดข้อถกเถียงกับตัวฟาสเองนะครับว่าแบบเฮ้ยเรา bias หรือเปล่าแบบ ใช้แล้วมัน work จริงหรือไม่ work จริงนะครับตัวฟาสเองก็เลยคิดว่าไหนๆเราจะทดลองดูแล้วเนี่ยว่ามัน work หรือมันไม่ work เนี่ยตัวฟาสก็เลยแค่มีการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับควบคู่กับการเล่นลูกกลิ้งอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการควบคุมอาหารใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับขอบอกว่าแบบตลอด30วันที่ผ่านมาทำทุกอย่างใช้ชีวิตทุกอย่างแบบปกตินะครับไปเที่ยวก็เที่ยวปกติทานอาหารก็ปกติของมันของทอดของหวานกินปกติหมดเลยนะครับไม่ได้มีการ ควบคุมอาหารใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับโดยวันแรกๆเนี่ยฟาสก็เริ่มเซตละ10ครั้งก่อนนะครับ10ครั้งทั้งหมด10เซตก็เล่นไป10ครั้งนะครับแล้วก็พักแล้วก็เล่นต่ออีก10ครั้งแล้วก็พักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบนะครับแล้วก็วันที่2นะครับก็เล่นแบบนี้พอเราเริ่มแข็งแรงมากขึ้นนะครับร่างกายเราเริ่มมีการฟื้นฟูมากขึ้นนะครับฟาสก็เพิ่มนะครับจำนวนครั้งจาก10เป็น15ครั้งนะครับแล้วก็จำนวนเซตเนี่ยก็ลดน้อยลงมานะครับแล้วก็พอเราแข็งแรงขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับเราก็ทำการเพิ่มจำนวนครั้งขึ้นไปอีก ก็หลังจากครบ30วันนะครับฟาสก็ได้มีการถ่ายวิดีโอนะครับมาเปรียบเทียบกันให้เพื่อนๆดูเนาะทั้งก่อนแล้วก็หลังนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่ง ผลลัพธ์ที่ฟ้าจะพูดต่อไปเนี้ยนะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับฟ้าก็คงไม่ไปฟันธงเนาะว่า สินค้ามัน work หรือมันไม่ work มัน work มาจากสินค้าหรือมัน work มาจากการออกกำลังกายนะครับก็เอาเป็นความรู้สึกส่วนตัวของฟ้าละกันสำหรับส่วนตัวฟ้า มองว่าเจ้า XS ตัวเนี้ยมันมีส่วนช่วยนะครับในการ ลดขนาดของไขมันนะครับลดไขมันรอบๆหน้าท้องฟาสจริงนะครับอันนี้ส่วนตัวเนาะเพราะว่าจากการที่เคยเล่นมาแล้วก็ออกกำลังกายมาก็ค่อนข้างจะ เป็นระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันนะครับฟาสมองว่าการที่เราเล่นแค่ลูกกลิ้งอย่างเดียวอ่ะโดยที่ไม่ได้ควบคุมอาหารใดๆทั้งสิ้นเลยอ่ะโอกาสที่ มันจะมองเห็นกล้ามเนื้อได้ชัดขึ้นน่ะแบบในภาพที่เพื่อนๆเห็นไปอ่ะวิดีโอ before after เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับ เพราะขนาดกับว่าเราเล่นหนักกว่านี้เยอะมากๆเลยนะครับกล้ามเนื้อเราเนี่ยก็ยังมองไม่เห็นชัดขนาดนี้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองสั่ง Xs Ignite Lite Powder ไปลองกินนะครับฟาสก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดย1กล่องนะครับก็จะมีซองเล็กๆอย่างที่ฟาสให้ดูไปในตอนแรกเนี่ย30ซองสามารถทานได้1เดือนนะครับในราคาสมาชิกที่ 1,050 บาทนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับกดสมัครสมาชิกก่อนทำการสั่งซื้อนะครับเพราะว่าราคาที่ฟาสสั่งซื้อมาเนี่ยมันเป็นราคาสมาชิกนะครับในวันนี้นะครับฟาสก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับไว้ประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นผลลัพธ์ไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับเคยใช้ Xs Ignite Lite Powder หรือว่าเคยเล่นลูกกลิ้งอย่างเดียวนะครับ เคยทำ challenge กับตัวเองนะครับแล้วผ่านไป30วันเนี่ยมันเป็นยังไงเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับก็ช่วย คอมเมนต์นะครับบอกให้กับฟาสรู้ด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับฟาสด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟาสก็ต้องขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ